ครับอยู่กับผม ช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เรา มามุงหลังคากันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้หลังคามุงเสร็จแล้วตอนนี้เราใส่ เอเชิงกำลังใส่ไม้เชิงชายกันอยู่นะครับ ตัวหลังคาตัวต่ำนี่เป็น ตัวสิบห้าเมตรนะครับหลังคาตัวนี้ตัวยาว มุงยาวทีเดียวนะครับ ลาดเอียงที่ห้าองศานะครับ ยาวไปสุดนู่นเลยครับ ตอนนี้ตัวบนเรา หลังคาเรายาวที่สิบ สิบเอ็ดเมตร สิบเอ็ดเมตรกำลังใส่เชิงชายอยู่ครับตัวที่ยกระดับขึ้นมา ตอนนี้ บรรยากาศตอนเย็นนะครับตอน จะหกโมงแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็เราจะใส่ครอบข้างกันนะครับ